หลังจากเหตุการณ์คาเฟ่แมวอลหม่าน คลิปจากกล้องวงจรปิดถูกอัปโหลดขึ้น แมวป่าบุกคาเฟ่โรแมนติกหรือวุ่นวายกันแน่ ในไม่กี่ชั่วโมง คลิปนั้นมียอดวิวหนึ่งล้านครั้ง คนพากันเรียกผจญว่า แมวหนุ่มผู้สารภาพรักกลางคาเฟ่ มีทั้งแฟนคลับวาดแฟนอาร์ตทำมีมอใส่เพลงเศร้า เพลงรักเพลงตลก เช้าวันต่อมาผจญตื่นขึ้นมาเห็น โทรศัพท์ที่คนทิ้งไว้หน้าร้าน วงเล็บเปิดเพราะเมื่อคืนแอบนอนตรงพุ่มไม้ข้างร้านวงเล็บปิด หน้าจอเปิดอยู่พอดี เห็นคลิปตัวเองกำลังวิ่งชนขวดนมแตกกระจาย เฮ้ย นั่นข้านี่นา เจ้าพุงกลิ้งหัวเราะ มุกกั้นขำดูสิ ความดังของเจ้าทำให้แมวในหมู่บ้านมาขอลายเซ็นแน่ต่อแล้วก็จริง วันนั้นมีแมวจากตรอกอื่นเดินมาหาผจญเฮ้ผจญขอเซลฟี่หน่อย เจ้าคือแมวสารภาพรักคาเฟ่ใช่ไหม ข้าดูคลิปสิบรอบแล้วอ๋อผจญหน้าแดงเอือจันข้าไม่ได้ตั้งใจ ให้ดังขนาดนี้นะ แต่เจ้าพุงพูดขึ้น เจ้าควรใช้โอกาสนี้ เปิดช่องแมวของเจ้าเองสิ ชื่อว่าแมวน้อยผจญภัยดีไหม มุกพยักหน้าดีเลย ข้าจะเป็นผู้ถ่ายส่วนพุงเป็นผู้จัดการ วันแรกของช่องแมวน้อยผจญภัย เริ่มต้นขึ้น คลิปแรกชื่อว่าผจญสู้ชีวิตหาอาหารเช้า วงเล็บเปิดแต่ได้ปลากระป๋องแท่นปลาแซลมอนวงเล็บปิด หาเกินคาดยอดวิวทะลุแสนในวันเดียว คนเริ่มส่งของกินมาให้แมวในตรอก มีทั้งปลา ทูน่า นม แพะขนมแมวเลีย จนเจ้าพุงพูดว่า นี่มันรวยกว่าเราทำงานทั้งปีอีก แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดี จู่ๆก็มีคลิปใหม่หลุดออกมา เบื้องหลังแมวน้อยผจญภัย แอบเข้าไปขโมยปลาจากร้านข้างๆผจญหน้าเสียไม่จริง ข้าแค่เข้าไปช่วยลูกแมวที่ติดในลังปลา มุกหน้าเครียดถ้าเรื่องนี้ไม่เคลียร์ คนจะเข้าใจผิดหมดแน่ เจ้าพุงพูด ดู เหมือนจะมีใครบางคนไม่อยากให้เราดัง กลิ่นดราม่าเริ่มโชยมา ตอนต่อไปแมวเจ้าถิ่นคืนชีพศึกชิงชื่อเสียงของแมวในตรอกผจญมุกและเจ้าพุงต้องเผชิญกับศัตรูเก่า ที่คราวนี้ไม่ได้สู้แค่ด้วยกรงเล็บ แต่สู้กันด้วยยอดวิว